ข่าวสดใหม่ค่ะ เนื่องในวันนี้โรงเรียนยูเมซึกิอะคาเดมี่มีการแข่งขันร้องเพลง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า โรงเรียนนี้คือโรงเรียนไอดอล
เฮ้ยเฮ้ยเธอดูนี่สิ
หืมอะไรน่ะ
นายน้อยครับ เห็นข่าวหรือยังครับ
นี่ดูนี่สิโรงเรียนพวกเราล่ะ
และกระผมโซล่าวติเนียได้รับหน้าที่ในการกระจายข่าวออกไปสู่โลกภายนอก และผู้คนให้ความสนใจกับโรงเรียนนี้เป็นอย่างมากเลยครับผม
โห สู่โลกภายนอกเหรอ นี่เรากำลังเป็นที่นิยมอย่างนั้นสินะ
โห สุดยอดไปเลย เจ๋งเป็นบ้า
นี่นะ ไอดอลน่ะ
เธอคนนี้ชื่ออะไรเหรอ ฉันอยากติดตามจังเลย
นี่ฉันเพิ่งจะเห็นโรงเรียนนี้นะเนี่ย
น่าสนใจชะมัด
ถ้าพูดถึงการแข่งขันแล้ว ก็แสดงว่านักเรียนที่ขึ้นมาแสดงการร้องเพลงณตอนนี้กำลังเป็นที่จับตามองและเป็นที่สนใจของโลกอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมากทำให้คนในโลกอินเทอร์เน็ตต่างชื่นชอบ ที่จะเป็นโอชิของพวกเธอ
เจ๋ง ดูนี่สิพวกเราร้องเพราะมาก
ฉันอยากจะเข้าไปในโรงเรียนนั้นจังเลย
เธอพลาดแล้วล่ะ
ฉันอยากติดตามคนนี้จังเลย
ถ้าเธอเรียนจบ เธอคงจะเป็นไอดอลที่โด่งดังมากๆแน่เลย
อยากจะติดตามชะมัดเลย
อ๋อ คิดไม่ถึงเลยฮะ
พวกเรากำลังจะโด่งดังแล้ว
โอ้ทุกคนคนนั้นสิ เพื่อนเรานี่นา
กำลังจะดังสินะ
ให้ตายสิ เป็นแบบนี้เองสินะ
และการแข่งขันที่ผู้ชมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการแข่งขัน1 ต่อ 1ค่ะทั้งคู่ร้องเพราะมาก ถึงขั้นสื่อภายนอก หรือวงการบันเทิงต่างๆ ก็ให้ความสนใจกับตรงนี้เช่นกันค่ะ และการแข่งขัน หญิงสาวที่มีชื่อว่าไอดิน ก็เอาชนะไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ก็ต้องทำเอาเป็นแฟนๆผิดหวัง กับเซเดีย ที่รู้เรื่องลึกเบื้องหลังของเธอ ที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีปัญหากับไอดิน แล้วเหมือนว่าเซเดียนั้น ได้ทำร้ายร่างกายไอดิน แล้วท้าประลอง1 ต่อ 1ในการแข่งขันร้องเพลงนี้ค่ะ เมื่อการแสดงที่ถูกคาดหวัง ที่จะสั่นสะเทือนตำแหน่งบนสุดกลับกลายเป็นการเปิดเผยช่องโหว่และพ่ายแพ้อย่างหมดรูปต่อท่านผู้ชมทั้งโรงเรียน
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อะไรเนี่ย
ให้ตายเถอะ
สินะจะเข้ามาในนี้ได้ไม่นานเอง
คงจะอิจฉา
แล้ว
หรือไม่
เอาเถอะน่าฉันก็ไม่ได้สนใจยายนี่อยู่แล้ว
คนแบบนี้สมควรอยู่ในโรงเรียนด้วยเหรอ
ฉันไม่ชอบ
สมควรแล้วล่ะ ที่แพ้ไป
เอาเธอออกไปก็คงจะดี
แต่ก็แพ้เขาอยู่ดีนั่นแหละ
แบบนี้จะทำเพื่อนลำบากเอานะ
แย่ชะมัดเลยอะ
ตอนนี้โรงเรียนยูเมซึกิอะคาเดมี่กำลังเป็นไวรัลในโลกของอินเทอร์เน็ตและสื่อเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทั้งนี้แล้วฝากทุกคนคอยตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าใครจะเป็นแสงที่เปล่งประกายและได้เป็นไอดอลค่ะ
ถ้าคิดจะทำอะไร ระวังหน้าระวังหลังให้ดีด้วยล่ะ เพราะต่อจากนี้ ทุกอย่างจะเป็นสื่อในวงการบันเทิง ไอดอล